สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เราพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ หวยลาวพัฒนาจะประกาศผลทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ เวลาประมาณสองทุ่มครึ่ง ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลของรอบที่แล้ว รอบที่แล้วนะครับ ผลออก เจ็ดสองห้า สามแปดหนึ่งนะครับ สามแปดหนึ่งกับห้าสาม แอดจะให้เป็นระบบแบบสี่ตัวนะครับ แอดให้เด่นรูดวิ่งไปที่สี่กับเก้านะครับ เด่นรูดวิ่งหลุดนะครับ รอบที่ผ่านมา ในตารางวัน ในตารางสิบแปดประตูก็ไม่มีสามห้าห้าสามนะครับ ต้องขออภัยนะครับรอบที่แล้วไม่เข้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูแนวทางของวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด นะครับ จะมีตัวไหนบ้างในชุด สิบแปด ประตู สิบแปด ประตูก็จะมี หลักหนึ่งก็จะมี หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด นะครับ จะจัดให้หลักละหกตัว ไปก็จะเป็นหลักสองนะครับ หลักสองก็จะมี สองแปด สองเก้า สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด นะครับ ไปก็จะเป็นหลักสาม สำหรับคลิปนี้เราทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ท่านผู้ชมท่านใดจะนำไปใช้ก็นำไปใช้แต่พอสนุกนะครับ ชุดสิบแปดประตูนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนาก็จะมีสามหลักหลักหนึ่งหลักสองหลักสาม อาจจะตัดให้หลักละห้าตัว อาจจะตัดให้หลักละหกตัวนะครับ ไปก็จะเป็นเด่นรูดวิ่งให้เด่นรูดวิ่งไปที่หลักสามนะครับ หลักสามกับหลักหนึ่ง หลักสามกับหลักหนึ่งก็จะมีหลักหนึ่งก็จะมีหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับหลักสามก็จะมี สามแปดสามเก้า สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ด เลือกนำไปใช้นะครับไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมด ต่อไปจะเป็นชุดสามตัว อาจจะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ สามตัวก็จะมี สามตัวก็จะมีศูนย์ สาม เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม แปดนะครับเป็นสี่ชุดเด่นที่จะตัดให้ นี่นะครับสี่ชุดเด่น ท้ายนี้ก็ขอทุกท่าน สนุกกับการดูทั้งวันและขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ